สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Mix ซังมายคราฟ ก็จะมาสอนสร้าง พุนะครับ อันดับแรกของที่ต้องเตรียม มีไอ้นี่ครับเอามาไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ตุนคอส แล้วก็ อะไรวะจำไม่ได้แล้วก็ ที เอ็น ที แล้วก็น้ำนะครับ แล้วก็ไอ้ให้สร้างเป็นแบบ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับ นะครับให้สร้างเป็นแบบนี้แล้วก็ สร้างเป็นแบบนี้แล้วก็วาง ที เอ็น ที ไปหกสิบสี่อัน อย่างละช่องนะครับ ทำพุตอนกลางคืนจะสวยนะครับ เดี๋ยวรอก่อนครับ โอ้ยลืม ที เอ็น ที เราก็จะทำวงจรกระพริบด้วยนะครับ ของไม่ได้มีแค่นี้นะครับ แล้วก็วางน้ำไปครับ
ของมิกเลยเนี่ย